เซรั่มตามท้องตลาดทั่วไปที่ทุกคนเคยใช้เซรั่มฝ้าเซรั่มโบท็อกเซรั่มริ้วรอยอะไรก็แล้วแต่นะฮะขวดหนึ่งเนี่ยไซส์เท่านิ้วโป้งนะฮะราคาจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเทมามันจะได้เท่าโหลนี้นะครับผมก็คือใช้ได้ประมาณสัก สอง อาทิตย์ก็หมดครับหรือใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะราคาจะอยู่ หกร้อยเก้าสิบ บาท สามสิบมิลลิลิตร ใช้ได้ประมาณสักเดือนเดือนนิดๆก็หมดนะฮะแต่พอเป็นไซส์ใหญ่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ของ Amado คือไซส์เท่าในมือผมนี่นะฮะเทไปเนี่ยมันจะได้ทั้งหมดเนี่ยโอ้โหหนึ่งร้อยมิลลิลิตร คือแทบจะมิดหลอดนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะว่าเราเทสดๆกลางรายการแบบนี้ถ้าคูณราคาไปจริงๆแล้วต้องจำหน่ายถึงประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะครับเนี่ยเทจนเวลาจะหมดแล้วแต่ว่าเซรั่มยังไม่หมดขวดเลยครับมันให้เยอะจริงๆครับคือใช้ทีลืมไปเลยว่าเราซื้อมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับนี่ฮะพอเป็น หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ยเราทำการ test แล้วนะคือใช้กันหน้าเราเนี่ยได้ประมาณ ห้า เดือนเต็มครับเราจำหน่าย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ขายดีมากอยู่แล้วครับแต่เดี๋ยววันนี้ครับมี ห้าร้อยสิทธิ์มือถือสั่นแน่นอนนะครับผมแต่ขอบอกกันว่าในนี้นะครับยังคงอุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญ สอง ตัวนะครับนั่นคือไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากประเทศเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ทองคำ ยี่สิบสี่ เค จากสวิตเซอร์แลนด์ครับทำไมต้องเป็นไข่ปลาคาเวียร์ครับเขาบอกว่าตัวนี้ครับเขาจะให้โปรตีนชนิดเดียวกันที่ใกล้เคียงกับผิวหน้ามนุษย์ที่สุดครับเวลาหน้าเราอายุเยอะขึ้นนะมันจะสึกหรอเกิดร่องเกิดรอยไปตามกาลเวลาต้องเอาโปรตีนจากไข่ปลาเนี่ยเสริมเข้าไปเป็นประจำอย่างต่อเนื่องครับและเพิ่มความกระจ่างใสลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยทองคำ ยี่สิบสี่ เค นั่นเองครับเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะจะให้รีวิวเหมือนกับครอบครัวของผมครับก่อนอื่นผมขอเล่าย้อนทุกคนเคยเห็นแล้วนะรีวิวผมที่แบบว่ายิ้มแล้วปุ๊บหน้าหน้าขึ้นริ้วรอยผมใช้จนแบบหน้าเนี่ยเต็มขึ้นมาแล้วนะจนแฟนเอาไปใช้บ้างครับแฟนใช้ไม่พอครับไปป้ายยาให้แม่ยายใช้ครับจนแม่ยายผมเนี่ยชื่อแม่ต่ายครับในวัยเจ็ดสิบปีนะครับตอนแรกแกแบบไม่กล้าลง Facebook นะแกยิ้มทีนะมันขึ้นร่องตรงตีนกาเต็มหน้าไปหมดเลยครับแม่ต่ายไม่ได้ใช้โค้ด Facebook มานานมากครับแต่พอหลังจากได้เอาโกคาเวียเซรั่มไปหยดใช้ครับตรงไหนไม่มั่นใจครับแม่ต่ายหยดหยดไปทาไปทามาพอซึมเข้าสู่ผิวหน้าหลังจากนั้นสักประมาณ สองถึงสาม เดือนครับแม่ต่ายมายิ้มให้ดูอีกทีถ่ายรูปลง Facebook ครับปรากฏว่าริ้วรอยน่ะหายไปครับและหน้าดูกระจ่างใสขึ้นนะครับผมแล้วเปลี่ยนชื่อ Facebook ครับจากแม่ต่ายเนี่ยเป็นจีจี้จังครับผมถามเปลี่ยนทำไมแม่ต่ายบอกว่าอ้าวก็หน้าเด็กลงแล้วก็อยากจะอัปเกรดตัวเองหน่อยถึงขนาดที่ว่าเอาชุดของลูกสาวนะไปใส่นะแล้วก็ถ่ายรูปคู่กันครับจนคนเข้ามาเม้นว่าเอ๊ะไหนแม่ไหนลูกงงไปหมดเลยนะฮะทุกวันนี้นะฮะเลยเป็นความสุขของครอบครัวผมเลยครับไปดูอีกหนึ่งรีวิวแล้วกันครับชื่อว่าน้าอำครับน้าอำวัยห้าสิบปีครับตอนแรกแกยอมแพ้กับผิวหน้าไปแล้วครับแต่หลังจากได้ใช้โกคาเวียเซรั่มนะตรงไหนไม่มั่นใจหยดไปหยดมาครับไปดูภาพปัจจุบันของน้าอำกันครับผมต้องบอกว่ากลายเป็นน้องอำเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้อยากให้ทุกคนนะมาดูแลผิวหน้ากันให้กระจ่างใสกันนะ